นี่ค่ะ จากน้ำในบ่อเนาะ ที่ขุดบ่อลงไปนะคะแล้วน้ำเริ่มเต็มคลองแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ นะคะ เริ่ม น้ำเต็มคลองแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะนะคะ จากที่น้ำ มีนิดเดียวนะ ตอนนี้เต็มคลองแล้วจ้านะคะ ว่าเสียงอะไร คุณว่าเสียงอะไร <laughs> ว่าเสียงอะไร มาดูคลองนะ น้ำเต็มคลองนะจ๊ะ เนี่ยมาดูคลองนะคะน้ำเริ่มมีในคลองแล้วนะจ๊ะเริ่มมีน้ำไหลแล้วจ้ะ นะคะ นี่จ้ะน้ำในคลองนะ เริ่มมีแล้วนะจ๊ะ ช่วงหน้าแล้งนี่แห้งหมดเลยจ้านะคะ อ้าว ทุกคนว่าเสียงอะไร <laughs> นะ ว่าเสียงอะไรอะ ให้ทายว่าเสียงอะไร นะจ๊ะเสียงอะไรเนาะที่ดังอยู่ นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เวลา6:30นะจ๊ะ นะคะ ฟังเอานะจ๊ะว่าเสียงอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่ค่ะน้ำมาตามคลองนะจ๊ะเริ่มมีน้ำนะจ๊ะ